นี่เครื่องซักผ้าผมเพิ่งเห็นเนี่ย TCL ก็ทำด้วยพอเกิน 65 นิ้วไปแล้วมันแพงมากๆ 98 นี่วางราคาไว้ไงฮะ ผมดุยพงศ์สุขนะครับบุกมาที่งาน TCL คอนเทนต์นี้สนุกแน่เพราะว่าเราจะได้เห็นแรงบันดาลใจสู่ความยิ่งใหญ่นะครับกับงาน TCL Inspire Greatness โอ้โหคุณผู้ชมเราจะเห็น line up ทั้งหมดเลยนะครับของ TCL แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผมกล้าใช้คำว่าเขามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจับต้องได้ครับ ราคาน่ารักหลายรุ่นนะครับเราเคยรีวิวกันไปบ้างแล้ววันนี้นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านจะถูกใจคอนเทนต์นี้เพราะว่าคุณจะจับต้องสินค้าใหม่นะครับที่ออกมาใน line up ปี 2022 สะท้อนไปถึงปีหน้าเลยทีเดียวแถมคุณพ่อบ้านใจกล้าจะจับต้องโดยที่คุณภรรยาไม่ว่าด้วยนะครับเพราะว่า TCL นี่เขาทำราคาน่ารักมาโดยตลอดเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าทั้งหมดที่เขาจัดเต็มมามีอะไรกันบ้างวันนี้แบไต๋ให้ดูเลย เริ่มต้นกันที่สิ่งที่ TCL โดดเด่นมากแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้อย่างมากในรอบหลายปีมานี้นะครับทีวี TCL โดยเทคโนโลยีนะครับเขาก็ใช้ Google TV เป็นตัว Operate นะครับฉะนั้นเนี่ยเปิดมาปุ๊บมันก็จะเจอความเป็น Google อย่างเต็มเหนียวแต่ทั้งนี้นะครับเทคโนโลยีจอเนี่ยสำคัญ TCL ทำเทคโนโลยีให้ราคาจับต้องได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีด้อยนะครับเขาใช้ขั้นสูงเลยเราเจอทั้ง Mini LED และเจอทั้ง QLED หรือ Quantum Dot ที่เราเคยได้ยินกันอันนี้เป็นบัญญัติไตรยางศ์เทียบถ้าเป็น LED เดิมหลอดก็จะใหญ่หน่อยห่างหน่อยแต่พอเป็นเรื่องของ Mini LED ใหม่นี้ขึ้นมานะครับนี่เล็กลงด้วยแล้วก็ชิดกันมากขึ้นต่อตารางนิ้วเนี่ยมีความแน่นนะครับแถมมีเรื่องของ IMAX มา Certify ด้วยนะเอาเป็นว่าผมพูดทั้งหมดไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสเปคเยอะครับต้องเจอ Specialist ของ TCL เลยคุณมงคลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เรามาเจอกันท่ามกลางความใหญ่โต
ใช่
98 นิ้ว
ก็สแบบนี้รุ่นนี้มาเปิดตัวในงาน ปัจจุบันนี้ตลาดในไทยเนี่ยมองหาทีวีจอไซส์ยักษ์
ครับ
TCL เราก็เลยเปิดตัวรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันกับรุ่นใหม่
โอ้โหพอเกิน 65 นิ้วไปแล้วมันแพงมากๆ 98 นี่วางราคาไว้ไง
199 199
199,000
ใช่
เฮ้ย
แต่นั่นคือแค่ราคาเปิดตัว โปรโมชั่นเปิดตัวจริงๆ ต้องติดตามในห้าง
นี่แหละฮะถึงบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ราคาจับต้องได้เพราะว่า 85 นิ้วของ Interbrand อื่นๆเนี่ยก็จะวางราคากันระดับ 2-3 แสน
ถ้าติดตาม TCL จะรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์เราเนี่ยเทคโนโลยีเราให้เต็มแต่ราคาเนี่ยลูกค้าสบายๆ
จัดอะไรให้บ้างครับ
เราเปิดตัวทีวี 4K นะครับผมด้วยระบบการ Google TV Google TV มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์มากขึ้นเข้าใจผู้ใช้งานมากขึ้นนั่นเอง
ครับ สำหรับเกมเมอร์เป็นยังไงถ้าเกิดเอาจอไปเล่นเกมเนี่ยมันความไวในการตอบสนองขนาดไหน
ก็ TCL เราก็เปิดตัวในเรื่องของนวัตกรรมของ VRR 144 Hz เหมือนกัน ก็มีรุ่นที่มาจำหน่ายในเมืองไทยเหมือนกันสำหรับคอเกมเมอร์จริงๆ ก็จะเป็นในส่วนของคอเกมเมอร์ที่เชื่อมต่อผ่านพอร์ต HDMI 2.1 ก็สามารถทำ frame rate ได้ถึง 144 Hz
และเป็น VRR ด้วยแปลว่ามันจะปรับได้
ปรับได้อัตโนมัตินะครับ
ถ้าช่วงเกมไม่ได้เร็วมากเนี่ยก็ถนอมเฮิร์ตซ์ลงมาอาจจะไม่ต้องใช้เยอะนักแต่ว่าวิ่งขึ้นไปสุดใน144
ใช่ 144 แต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเกมก็ยังไม่ถึงมันสูงสุด 120 อะนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีของเราสามารถรองรับได้นะครับ
โอ้โหนี่เขาขิงเลยว่าเกมคุณสร้างให้ทันแล้วกัน
ตัวบางรุ่นเนี่ยเราจะมีในส่วนของฟังก์ชันของ Game Master เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมเปิดใช้งานใช้แสดง frame rate หรือเปล่า
วันนี้ไม่ต้องพูดถึงหนัง 8K นะ จอ 8K มา แต่เรามีหนัง
มี
4K HDR Dolby Atmos Dolby Vision
TCL เป็นแบรนด์ที่เป็น multi HDR ก็ว่าได้ในราคากลางๆ
ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น Dolby Vision เนี่ยอาจจะรุ่นตัวท็อปในหลาย ๆ แบรนด์ แต่ TCL รุ่นราคากลางๆ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ P เราก็ลูกค้าซื้อไปเนี่ยสามารถรองรับเทคโนโลยีภาพ Dolby Vision ระบบเสียง Atmos ได้ ปีนี้ก็เหมือนกัน
ว้าว
แล้วก็มีรวมถึงในส่วนของ Dolby Vision IQ เราก็มีมาเสิร์ฟให้
นี่ ทีนี้ IMAX ครับ
ครับ
อธิบายความชัดเจนนิดนึง คือเดิมเนี่ยเราดู IMAX เนี่ยจอมันใหญ่มากเท่ากับตึก 7 ชั้นนะ ทีนี้พอ IMAX ไปอยู่ในจอเล็กอ่ะมันจะไปเรียกว่า IMAX ได้ยังไงล่ะ
ให้ดูสเกลภาพรายละเอียดภาพของคอนเทนต์เนี่ยได้เหมือนเราดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่า
อ๋อสัดส่วนใช่ไหม
สัดส่วนก็รวมถึงระบบเสียงมาตรฐาน
เยี่ยมเลย
IMAX เขา
ผมว่านี้จุดขายเลยของแบรนด์คุณนะ ก่อนจะไปดูเทคโนโลยีอื่น ๆ นะครับ คุณผู้ชมผมทำความเข้าใจกับทีวี TCL ใน Line Up ปี 2022 สะท้อนถึงปีหน้านี้นะครับ ผมก็ต้องให้คุณผู้ชมเจาะทีละซีรีส์ด้วยนะ นี่คือ P73 Series นะครับ ปกติภาพจำทีวี TCL เนี่ย ถ้าเราไปเห็นตามห้างเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาถูกใช่ไหมครับ อันนั้นจะเป็นโลกอดีตของเขาละ แต่ว่าเขาอยากจะเริ่มตรงนี้เลยฮะ 4K HDR TV โอ้โห ก็คือจอ LED แบบ UHD ที่เราเห็นกันอยู่นั่นแหละครับ แต่ทั้งนี้นะครับเขารองรับ HDR10 Dolby Vision Dolby Vision IQ เป็น Google TV เหมือนกันนะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ยรองรับอยู่ 60 Hz อันนี้สำหรับจอใหญ่สวยในราคาย่อมเยา แต่ในแง่ของสายเกมครับ TCL Gaming TV โอ้โห นี่กลายเป็น C73 แล้ว ฉะนั้น refresh rate นี้ดันไป 144 Hz ถ้าถามหาตัวท็อปนะของเขาต้องจบตรงนี้เลยเพราะว่า C83 Series ได้ภาพ 144 Hz นะครับ คุณภาพจอเป็น Mini LED เรามาจบตรงนี้ถ้าใครต้องการตัวท็อป แต่ถ้าใครต้องการจอใหญ่ขึ้น คุณต้องมาที่ C63 Series เลขปรับลดลงมานิดนึง ฉะนั้นราคาก็เบากว่านะครับ ตรงนี้เนี่ย 120 Hz สามารถจะดูเต็มตาเลย ตัวนี้ก็ทำมา 75 นิ้ว แล้วก็นี่เขา collab กับ Onkyo ด้วย ฉะนั้นลำโพงคุณภาพ Onkyo ก็จะมาอยู่กับทีวี TCL นะครับใน C63 Series นี้นะครับ หลากหลายนะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ถ้าเอาแบบเริ่มต้นก็ P นะครับ P73 Series นะ สูงขึ้นมาอีกหน่อยก็จะมาเป็น C63 แล้วก็ไป C73 แล้วก็จบด้วย C83 คุณผู้ชมไม่งงนะ 678 ได้เลขตามนี้ ตัว C ก็คือเบอร์ท็อปนั่นเอง อ้าว ผมอยากจะเห็นอะไรที่มากกว่าทีวีแล้วแหละ ผมมั่นใจว่าระบบเสียง TCL ก็ต้องทำเหมือนกัน TCL Soundbar ครับ จะซื้อแต่ทีวีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมี soundbar ด้วย คุณก็ขาย โอ้โห อันนี้มานานยังฮะ soundbar ของ TCL เนี่ย
ตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้จำหน่าย ปีที่แล้วเราจำหน่ายแล้วแหละแต่ว่าเป็น soundbar ฟังก์ชันพื้นๆเมื่อลองตลาดเมื่อปลายปีที่แล้ว ปีนี้เราเลยนำตัวที่มีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น
โอ
รองรับระบบ้เสียง Dolby Atmos ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น TS 8132 นะครับ
ตัวนี้เริ่มต้น ฮะ
ระบบ 3.1 เป็น sub ไร้สาย ไฮไลท์สุดก็คือตัวนี้เลย TS 9030 เป็นเทคโนโลยี Radiant เป็นสิทธิบัตรนะครับ Radiant ตัวนี้เป็นสิทธิบัตรของ TCL เราเลยนะครับที่ออกแบบดีไซน์ระบบเสียงตัวนี้ออกมา ให้มีการสะท้อนชิ่งนะครับในลักษณะโค้งเพื่อโอบล้อมผู้ฟัง การทำให้มันโอบล้อมเนี่ยจะทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยจะกว้างขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดแนะนำก็คือเหมาะสำหรับทีวีไซส์ 55 นิ้วขึ้นไป
เราเข้าใจ character ของแบรนด์คุณแล้ว คือพยายามสร้าง high technology ในราคาที่จับต้องได้จริงๆนะครับขอบคุณมากคุณมงคลครับเยี่ยมไปเลย
จับต้องได้ใช่ครับผม ครับผม
เจอของถูกใจคุณพ่อบ้านไปเยอะแล้ว มาดูของถูกใจคุณแม่บ้านบ้างดีกว่า อยู่กับผู้อำนวยการผลิตภัณฑ์นะครับของ TCL ครับ พี่เอกชัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ครับ นี่เครื่องซักผ้า ผมเพิ่งเห็นเนี่ย TCL ก็ทำด้วยเหรอ
ใช่ครับ เราเพิ่งเริ่มเอาเข้ามาขายเมื่อปีที่แล้วช่วงประมาณเดือนตุลาคมต้อง
เดี๋ยวคงจะต้องถามพี่เอกชัยที่ทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นเพราะว่าดูแลทั้งสองตัว
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาเครื่องซักผ้าก่อนมีเทคโนโลยีอะไรเด็ดฮะ
ณตอนนี้เนี่ยก็คือที่ผมพามาโซนในตัวเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยเพราะว่าเครื่องซักผ้าบ้านเรามันมีหลากหลายประเภท แต่ที่แบบเรื่องมาตรงฝาหน้าเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้มีทั้งฝุ่น PM มีทั้งเชื้อโรคก็เลยอยากจะชูฟังก์ชันที่เรียกว่า heat sterilization ใช้ความร้อนครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยเป็นเครื่องซักผ้าประเภทเดียวที่สามารถทำน้ำร้อนได้
อ๋อจริงจริง
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นประเภทเปิดฝามาเนี่ยมันจะต้มไม่ได้แปลว่าอันนี้นอกจากซักผ้าแล้วต้มผ้าด้วย
ใช่ครับมันจะต้มไม่ได้ ต้มผ้าด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเอาผ้าเข้าไปใส่ปุ๊บแล้วก็
โอ้โห
heat น้ำร้อนถึง 95 องศาเซลเซียส
สุดยอด
แล้วก็ซักออกมาความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้ 99%
ปกติผมชงกาแฟใน 94 ผมเอาน้ำจากมันมาชงต่อได้เลยโอ้โห
ประมาณนั้น ถ้ากล้ากินนะครับ
คือไม่กระถึงเดือดไม่ได้ 100 องศาเพราะว่าต้องถนอมผ้าด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะเหมาะบ้านที่มีลูกเล็กเด็กแดงด้วย เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีผิวแพ้ง่ายเนาะถ้าเกิดเราซักด้วยน้ำร้อนเนี่ยมันจะช่วยเรื่องลดการระคายเคืองของผิวได้ด้วย
โอ้เจ๋งเจ๋งผมชอบมากเลยนี่เป็นคอนเซปต์การเอาความร้อนมา sterilize
จุดเด่นที่2นะครับก็คือณตอนนี้นะครับตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็ควรจะมาพร้อมกับความทนทานด้วย เครื่องซักผ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ที่เรียกว่า Smart Inverter Motor ทำให้เครื่องเนี่ยมันทำงานนิ่งเงียบประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงานยังไงนะครับเรียกว่ามันอาจจะไม่มีการสูญเสียทางไฟฟ้า ถ้าเกิดมันเป็นตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมีชิป ถ้าเกิดเราเลือกรอบปั่นมาที่1,400 รอบ มันจะเป็น 1,400 รอบจริงๆ ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องซักผ้าที่ไม่ได้มีเป็นระบบไอตัวอินเวอร์เตอร์นะครับเขาก็อาจจะถ้าเกิดเลือกไปที่ 1,400 เขาอาจจะทำแบบ 1,200 1,300 ซึ่งบางช่วงเวลาอาจจะมีการสูญเสียทางไฟฟ้าขึ้นไปได้
อ๋อ ผมใช้คำนี้แล้วกันอินเวอร์เตอร์เหมือนคอมพิวเตอร์เอาไว้ควบคุมการทำงานให้มันเป๊ะอีกอันหนึ่งเห็นว่ามี honeycomb อะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง ได้ครับ ได้ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นดีไซน์ถังซักเรียกว่า honeycomb ดำมันจะเป็นตุ่มๆ เหมือนรังผึ้ง
นี่อ้าวเหมือนจริงๆนี่ผมจับให้แล้วนี่นะฮะ
นะครับ ใช่ครับ ซึ่งมันมีข้อดีคือว่าเวลาเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยเวลาเขาซักเนี่ยเขาเติมน้ำบริเวณขอบยาง แล้ววันนี้มันจะเป็นจานเป็นแกนตากผ้าใช่ไหม
อ๋อ อ๋อมีแกนใช่
ใช่ไหมครับเป็นแกนตากผ้า แล้วเขาจะหมุนตากผ้าขึ้นไปปุ๊บผ้าตกกระแทกพื้นน้ำ นะครับแล้วผ้ามันจะเสียดสีกับตัวถัง
อ๋อ เข้าใจละ
ถ้าถังเรามีตุ่มๆมันจะเหมือนว่าเราเป็นการขัดผ้าไปในตัวด้วย
จริงจริง
ทำให้ผ้ามันสะอาดมากขึ้น
ผมว่าเหมาะมากนะไม่ใช่แค่คุณแม่บ้านนะคุณพ่อบ้านด้วยนะฮะเอาไว้รับใช้ภรรยานะฮะ
<laughs>
ราคาวางไว้เป็นไงฮะ
ราคาถ้าเป็นตัว 11 โลอยู่ที่ 16,990 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นก็ on top อีกตามแคมเปญของทางห้าง หรือว่าตามร้านค้าทั่วๆ
อันนี้ก็เรียกว่าพูดราคาเปิดก่อนนะแต่ของจริงคุณไปเจอหน้าจุดขายนี่เดี๋ยวเขาจะมีการเย้ายวนใจอีกเยอะเลยบัตรเครดิตอันนั้น
ใช่ถูกต้อง
top up ตัดนู่นนี่นั่นโอ้เต็มไปหมดอ้าวนอกจากเครื่องซักผ้าไปดูตู้เย็นกันหน่อยดีไหมฮะ
ได้เลยครับ ตู้เย็นตัวแรกที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเป็นตู้เย็น 4 ประตูเลยเพราะว่าตู้เย็นประเภทนี้นะครับณตอนนี้ที่ตลาดบ้านเราเนี่ยเติบโตเยอะมากนะครับสิ่งแรกที่มันเติบโตนะครับเพราะว่า
นี่ อ่า อ่า
เรื่องการดีไซน์ที่มันใช้งานง่าย ปกติเนี่ยครับคนไทยเนี่ย บ้านทั่วไปเนี่ยจะชอบใช้งานช่องแช่เย็น
แน่นอนเปิดบ่อยเลยล่ะ
นะครับก็คือ ใช่คือมันจะหยิบจับอะไรง่ายไม่ต้องกงไม่ต้องก้ม ช่องแช่แข็งเนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างก็คือจะตอบ้โจทย์กับคนที่ชอบซื้ออาหารมา
นี่โอ
freeze อาหารแช่คงแช่แข็งก็เป็นดีไซน์เป็นลิ้นชัก
ใช่ใช่
ตัวนี้เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า AAT AAT อันนี้มันย่อมาจาก Auto Anion Technology ก็คือมันจะมีการผสมสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Tourmaline Resin เข้าไปในผนังตู้เย็น
โอ้โห
ซึ่งสารตัวนี้ครับมันจะมีคุณสมบัติก็คือสามารถปล่อยประจุลบออกมาได้ ซึ่งเมื่อลมมันผ่านออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะปล่อยประจุลบออกมา
มันจะเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าประจุลบเนี่ยมันจะไปจับเชื้อให้มันตกพื้น
ถูกต้องมันจะช่วยกำจัดเชื้อโรคแล้วกำจัดกลิ่นได้ด้วย ทุกครั้งที่เปิดตู้เย็นนะครับก็จะแบบจะไม่ได้มีกลิ่นออกมาเตะจมูก
ปกติเทคโนโลยีในการทำให้ดับกลิ่นเนี่ยเราจะไปนึกถึงคาร์บอนก็พวกถ่านกำมัน
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้เกี่ยวข้องไหม
ก็คือเราจะมีอยู่ 2 แบบเลยมีทั้งถ่านคาร์บอนด้วยแล้วก็แบบมีเสริมไอออนลบเข้าไปด้วย
โอ้โหนี่
เป็นการยกระดับการกำจัดกลิ่นในตู้เย็น
ฟังชื่อใหม่นะ AAT โอ้นี่นะก็เป็น
AAT ครับเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง TCL เราด้วย
โอ้โหนี่ถือสิทธิบัตรเยอะนะ ไม่น้อยเลยนะฮะเอาจริงๆแล้วราคาที่เขาเรียกว่าจับต้องได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมือนกับแอบอิงเอาสิ่งที่คนอื่นทำมาแล้วมาทำแต่ว่าแบรนด์
ใช่เลย ใช่
TCL ไม่ใช่ดูเหมือนพยายามจะคิดค้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
innovate สิ่งใหม่ให้กับโลกด้วยโอ้ในเวลาเดียวกันนี่และนี่คือคุณเอกชัย
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เย็นสบายจังเลยคุณผู้ชม ผม acting นะแอร์ยังไม่ได้เปิดแต่ว่าต้องบอกว่า TCL ก็เด่นเรื่องแอร์อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็แน่นอนแหละเครื่องปรับอากาศก็เป็นสิ่งที่คนไทยเราต้องซื้อใช้กันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเมืองร้อนวันนี้คุณจีรชัยนะครับผู้อำนวยการในสายของแอร์โดยตรง TCL อยู่กับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้ทำไมหลายรุ่นขนาดนี้
ตอนนี้เรานำเข้ามาเต็มรูปแบบ
หมายความว่าจีนมีอะไรไทยมีอันนั้นด้วย
ใช่ครับผม
ครบทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ ตัว Fixed Speed นะครับธรรมดา
นี่
แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์แต่อินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่อินเวอร์เตอร์ใส่
ฮะ ครับ
Wi-Fi เข้าไปเลย แล้วก็มีตัว T-Pro จะมาด้วยของตัวฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Wi-Fi Smart Wi-Fi หมายความว่าสามารถ Control ผ่านมือถือนะครับและสามารถ control ผ่าน device อะไรก็ได้ที่มี Google Assistant นอกจากนั้นตัว
ว้าว
T-Pro ยังดีไซน์ให้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ โดยเราสามารถดึงตัวนี้นะครับ
ฮะ
ไปล้างทำความสะอาดได้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถถอดได้
อืม ครับ
เราสามารถถอดชิ้นที่ 1 คือชิ้นนี้นะครับแล้วชิ้นที่
อือฮึ
2 คือแผ่นปิดด้านล่าง ชิ้นที่ 3 คือแผ่น
อืม
control แล้วเราสามารถใช้ผ้านะครับหรือเครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดพัดลมธงกระรอก
โอ้ ว้าว โอ้โฮ
โดยไม่ต้องใช้ไขควงหรือถอดน็อตเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับคุณหนุ่ย
สุดยอดสุดยอด
ครับ และที่สำคัญตัวที่ผมถือให้คุณหนุ่ยมันเป็นตัวที่เราบอกว่าเราทำให้แอร์ของเราเนี่ยความเย็นของแอร์เราเนี่ยไม่โดนตัว โดยทำไงครับ สมมติตัวนี้เราปรับซ้ายขวาใช่ไหมครับเพื่อกำหนดทิศทางลม
ครับ ครับ
แต่เราบอกว่าเราเย็นเพียงพอละ เราอยากให้มันเย็นสบายแบบไม่โดนตัว
อืม
เราก็สามารถสั่งฟังก์ชันที่เรียกว่า gentle cool in
ว้าว
ก็จะมีลมออกมานะครับ
อา
แต่ว่าไม่ปะทะและผิวกาย
อา
นะครับ
ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาหลายเรื่องด้วยดีไซน์
ตัวนี้เราเรียกว่า 3 Easy Design
มันมีง่ายอะไรบ้างครับ
ตัว T Easy เนี่ยมีง่าย 3 อย่างครับอย่างที่
อา
1 คือบำรุงรักษาง่ายนะครับ
อืม
อย่างที่ 2 คือทำความสะอาดง่ายอย่างที่
อืม
3 คือติดตั้งง่าย
สุดเลยงี้
นะครับ ที่สำคัญนะครับในช่องของตัวอุปกรณ์ในเรื่องของ
อา
ตัว box ตัวนี้นะครับถ้าสมมติถอดน็อตออกมาดึงออกมานะครับ
ครับ
เราจะซ้ำ
อ้าวมีน็อตนี่ครับไหนว่าไม่มีน็อตเลย
ครับ ไม่มีน็อตสำหรับการถอดทำความสะอาดแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับแผงไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเรามีน็อต
อา
safety นิดนึง
อ๋อเข้าใจเดี๋ยวไม่ใช่ว่าใครจะแกะง่ายๆเดี๋ยวไปเจอระบบไฟเจอปัญหา
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นช่างถอดออกมาแล้วเราสามารถสไลด์ออกมา แล้วดึงซ็อกเก็ตเราสามารถถอดแผงวงจรมาตรวจสอบได้ง่ายเลย
สุดยอดเลย
ไม่ต้องรื้อทั้งหมดแล้วค่อยตรวจสอบ
และนี่ก็ดูดีมากนะครับ
ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเป็น Titan Gold ตัว Titan Gold ของเราจะไม่เหมือนกับการเคลือบด้วยสารอย่างอื่น ในตลาดเราจะเห็นตัว
อา
Bluefin
อา
Bluefin เนี่ยเหมือนยาทาเล็บ โดนไขควงหรือโดนอะไร scratch มันจะหลุด แต่ของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนาโนนะครับผสมเข้าไปในเนื้อวัสดุ
อา
มันจะไม่ถูก scratch แล้วข้อดีของมันมี 3 อย่าง
อา
อย่างที่ 1 คือระบายน้ำได้เร็ว อย่างที่ 2 คือมันทนทานต่อการกัดกร่อน
ครับ
เราก็เลยเคลือบทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น
อา
นะครับ เมืองชายทะเลแน่นอนเลยตัวนี้ทนมาก อันดับที่ 3 ก็คือในเรื่องของการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อรา
อ๋อ
ทำให้แอร์ไม่มีกลิ่นอับ
เป็น Titan Gold
ไททันโก
อยากดูรุ่นท็อปครับนี่
ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมของเรานะครับ
อืม
ณ ปัจจุบันตัวนี้มีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Titan Go มีทุกฟังก์ชัน Easy ทุกอย่าง รวมทั้งที่มัน top กว่านั้นคือเบอร์ 5 2 ดาว เบอร์ 5 2 ดาวเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้ประหยัดพลังงานมากกว่าเบอร์
ครับ
5 ปกติ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ตัว Air TCL เนี่ย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรากดเปิดปุ๊บ แล้วนับ1ถึง30
อา
ความเย็น 18 องศาจะออกหน้าเครื่องเลย
อย่างงั้นเลยเหรอครับ
ครับ ซึ่งปกติถ้าแอร์ทั่วไปกดปุ๊บจะต้องรอ 1-2 นาที
ใช่การันตีแบบนั้นเลยนะอันนี้คือเรือธงแต่ผมทราบว่ามีเหนือกว่าเรือธง
ครับ ใช่ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
อา นี่
ก็จะมีฟังก์ชันในทุกอย่างเหมือนกับที่เรามีนะครับ
นี่ โอ้โฮ นี่นี่
แล้วเราจะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของ Fresh In Fresh In ก็คือฟังก์ชันในเรื่องของ แอร์นะครับ เราจะสามารถที่จะดูดอากาศ
ครับ
จากภายนอกเข้ามาข้างในได้
ครับ
นะครับ ผ่านช่องตรงนี้นะครับ ที่จะได้เข้ามาเพิ่มก็คือออกซิเจนกับความชื้น
อ้าว ดีมาก
นะครับ แล้วเราก็ผ่านการปรับให้เป็นอุณหภูมิที่เย็นนะครับเหมาะสมกับห้อง
อ๋อ อันนี้ก็หมายความว่าเราได้การ circulate อากาศหรือทำให้ห้องถ่ายเทอากาศได้นี่คือเรือธงลำใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอดมากๆโอ้โฮ
ที่จะ launch ในเดือนสิงหานี้ นะครับ
น่าเลื่อมใสมากครับขอบคุณพี่จิรชัยมากๆสำหรับทั้ง
ครับ ขอบคุณครับผม
แอร์ทั้ง line up เลยนะครับ ที่เราได้เห็นจาก TCL ไปนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม นี่นึกว่าหมดแล้วนะ line up เขาเนี่ยมีตั้ง 5 ประเภทผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวไปดู TCL AI IoT มาเจอคุณจาตุรงค์ดีกว่านะครับ กับเรื่องของ AI และ IoT สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างในโซนของ
อ่ะ
IoT นี้ครับ
ในโซนของ IoT นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของตัว
ครับ
IoT นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าของทาง TCL อะเราเพิ่งนำเข้าตัว IoT เข้ามาได้ประมาณ 1 ปี Product Line Up ที่เป็นตัว IoT ของเราตอนนี้ยังมีไม่เยอะ พยายามที่จะให้sync กับตัว Android TV ของเราเรา
ซึ่งตอนนี้เป็น Google TV แล้ว
ใช่เป็น Google TV เรามาสั่งงานตัว Google Assistant นะครับ ก็เลยต้องนำตัวอุปกรณ์ที่เป็นพวก IoT พวกนี้เข้ามา เพราะว่าเขารองรับตัว
อ๋อ
Google Assistant ในตัวอยู่แล้ว
แหม่อุตส่าห์ออกตัวว่าไม่มีเยอะนะไม่มีเยอะนะ อันนี้ก็น่าสนใจ
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชื่อรุ่นนะครับ Biwa Pro 400 Premium จะมีตัวเทคโนโลยี Biwa Shield ที่เป็นตัว UVC
ครับ
แล้วก็ตัวประจุลบในตัว
ประจุลบก็จับฝุ่นให้มันตกลงพื้น
ใช่ ถูกต้องใช่ครับผม
เชื้อไวรัสอะไรต่างๆ จับได้
ใช่ครับแล้วก็ UVC ในการฆ่าเชื้อโรค
แล้วก็มีเรื่องของเครื่องดูดฝุ่นด้วย robot vacuum นี่ก็ทำออกมาหลายรุ่นเหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับที่จะนำเข้ามา
ฮะ
ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Swiva 6500
ตั้งชื่อสวีว่านี่จะได้ลูกค้าชื่อติ๊กชิโร่ด้วย
ใช่
เพราะเขาชอบพูดสวีวีวี
<laughs>
ก็คืออันนี้เก็บฝุ่นแหละ
ใช่ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยในเชิง robot มันก็จะไปกวาดฝุ่นทั้งบ้านในระหว่างที่เราไม่อยู่
ใช่
หรือจะอยู่ก็ได้
ใช่ครับอยู่ก็ได้ตั้งได้หมดเลย
และกลับมาแล้วมันก็เก็บไว้ในถัง
ที่เพิ่มออกมาก็คือปกตินะถ้าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะเป็นกวาดดูดแล้วก็เอามาทิ้งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ของ TCL เนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับคุณหนุ่ย
น่ายังไงฮะ
เรามี UVC เพิ่มขึ้นมา
นี่ก็คือฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ ช่วย
จากแสง UV ได้
ถูกต้องครับกวาดฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว แล้วก็ค่อยดูดเข้าไปเก็บ
ฮะ โอ้โหนี่นี่
พอฝุ่นเก็บออกมาเก็บปุ๊บชาร์จเสร็จ
นี่ นี่
เก็บมาทิ้งให้เสร็จเรียบร้อย
ผมชอบการจริงใจในการนำเสนอตรงนี้มากไม่ได้เอาของใหม่มานะฮะเพราะว่าฝุ่นเกาะเต็มเลยแปลว่าใช้จริงฮะ
<laughs> ทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยด้วยระบบการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว LDS หรือว่าตัว LiDAR Sensor ในการสร้างแผนที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะสั่งงานก็คือเลือกโซนในการดูดฝุ่นทำความสะอาดได้
อืม
หรือจำกัดพื้นที่ที่ไม่ให้เขาไปืได้
อ ม
นะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์ แล้วก็ในส่วนของตัวเก็บดูดฝุ่นเสร็จ
ฮะ ครับ
คือเวลาที่เดินทำความสะอาดเนี่ยถ้าแบตหมดก็คือกลับเข้ามาชาร์จเอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในระหว่างการดูดห้องกว้างพื้นที่บ้านกว้าง
อืม อืม
ยังไม่เสร็จก็กลับไปทำต่อได้ใช่
คือมันมี AI เอาไว้ง่ายมันจำไว้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันรู้ว่าตรงไหนมันทำหรือยังหรือสะอาดแค่ไหน
ล่าสุด ทำแล้วเสร็จ ใช่ใช่ใช่ก็จะกลับตรงนั้น
และไอ้เรื่องการกำหนด collision ล่ะสมมติเรานั่งอยู่บ้านแล้วเราไม่อยากให้มันมากวน
ครับผม
มันกันโซนได้ไหมฮะ
กันโซนได้ครับ
กันโซนได้ด้วย
สามารถกันโซนได้สูงสุด7โซน
นี่แหละเป็นคำตอบว่าทำไมต้องใช้คำว่า AI มาบวกกับ IoT
<laughs> ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์มาต่อเน็ตแต่มันมีปัญญาประดิษฐ์คิดให้ด้วย
ใช่ครับผม
ขอบคุณคุณจตุรงค์มากๆนะ
ได้ครับผมยินดีครับ
ตรงนี้ก็เป็นโซนของ IoT นะครับ Internet of Things ที่ใช้ AI หรือ Artificial Intelligence อีกหน่อยจะเห็นมากกว่านี้อีกวันนี้ถ่อมเนื้อถ่อมตัวบอกเพิ่งเริ่มเอามา sync กับทีวีเป็น Google TV จะได้มีอุปกรณ์ใช้ด้วยอีกหน่อยคงจะมาอีกเพียบเลยครับสำหรับ TCL เป็นไงบ้างกับจักรวาลเครื่องใช้ไฟฟ้าของ TCL โอ้โห มี line up เยอะเกินกว่าที่เราจินตนาการไว้ใช่ไหมครับ ฉะนั้น 2022 สะท้อนถึงปีหน้านะครับ คุณจะได้เห็นสิ่งนี้ในท้องตลาดแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า TCL ก็ทำตั้งแต่รุ่นเล็กสุดจนถึงรุ่นใหญ่สุดนะครับ วันนี้อาจจะเน้นหนักไปที่ตัวท็อปนะอยากให้คุณเห็นศักยภาพของแบรนด์นี้ความเป็น top 5 ของโลกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสรรสร้างนี่มันก็ตอบโจทย์นะไลฟ์สไตล์คนหลากหลายนะทุกประเภทเลยนะครับ ยังไงคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ซื้อติดบ้านกันไว้ คุณจะได้รับความสะดวกสบายในชีวิตอย่างแน่นอนเลย